เซอร์ไปแล้วนะครับ ทีนี้ตาของ ซาวนะครับของผมนะครับเทคของผมนะครับ ทุกคนทราบไหมครับว่าตอนนี้ผมใส่ เอียร์มอนิเตอร์อยู่ใช่ไหมครับ มันจะมีตัว belt นะครับตรงนี้ที่เป็น ตัวรับส่งสัญญาณตอนนี้มัน ร่วงอยู่ตรงนี้นะครับ น้องครับ ติดยังไงครับ คุณน้องครับ มานี่เลยครับ มาล้วงเลยครับ มันลงมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย
คือล้วงอยู่จริงจัง
ล้วงเองก็ได้ครับไม่ต้อง
อันนี้สิ
ที่อยากจะ เอาไว้ในกางเกงในก็ได้ เพื่อมันจะได้ไม่ต้องร่วงลงมา ครับ ติดขาเกงในเป็นแบบย้วยด้วยครับ แล้วก็มีทางเข้าสาย
ทีแบ็กหรือเปล่า
ข้างใน โอเคไหม แล้วพี่นอน แขวนไว้กับขอบกางเกงในผมด้วยครับขอบกางเกงในด้วย
ตอบ
โอเคไหม ดับไปแล้ว ไลค์กดไลค์ ฮะมาแล้วมาแล้ว โอเค จะถึงวันคอนเสิร์ตแล้ว คุณเอฟเฟกครับคุณเอฟเฟกทีมเดิมป่ะครับ คุณเอฟเฟกทีมเดิมใช่ไหมครับ ใช่ สวัสดีครับ คุณเย
เหมือนประชด
โอ้โห
เหมือนประชด
ทำไมไม่มาแบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับช่วงเปิดตัว สวัสดีนะครับ อย่างนี้นะดี เขาบอกว่าให้ผลิตช่วยแจกนี้หน่อย ปฏิทินครับ มีใครยังไม่มีบ้างไหมครับ ไม่มีก็เดินมาหยิบเลยนะครับ
เอาจริงดิ
ครับ เอาต่อแถวได้ไหมครับต่อแถวครับ ต่อแถวได้ไหมครับแถวนี้ครับแถวนี้ครับ เริ่มต่อแถวนะครับ แถวเริ่มที่ตรงนี้ครับ ครับแถวเริ่มที่ตรงนี้ ของปีที่แล้วนะครับ ปฏิทินของปีที่แล้วก็ยังไม่มีครับมารับได้นะครับ แถวไม่ต้องต่อนะครับมี20 อัน
ตลกอ่ะ เออ
เอาไปแบ่งกันนะครับใครได้แล้วแบ่งกันนะครับ เอางี้ดีไหมเราให้นุชสุราษฎร์ก่อนดีไหม เพราะว่าเรา กรุงเทพเรายังเจอกันได้เรื่อยๆ ให้นุชสุราษฎร์ที่ยังไม่ค่อยได้มีโอกาสมาเจอพวกเรา ไปก่อน ถ้าเกิดใครมีน้ำใจนะครับถามว่า มาจากสุราษฎร์หรือเปล่า เราอาจจะแบ่งให้เพื่อนไปก่อนก็ได้นะ แล้วเดี๋ยวเราก็ไปเอาที่กรุงเทพก็ได้ครับ
โอ้โหกรุงเทพคือป้านกอยู่ดี
นุชสุราษฎร์ครับ
<laughs> เออ
หมดแล้วครับ เพื่อนเพื่อนนุชกรุงเทพนะครับเห็นใครนั่งอยู่ข้างแล้วเป็นนุชสุราษฎร์นุชภูเก็ตเงี้ยให้เพื่อนก่อนก็ได้นะ เราต้องมีน้ำใจให้กันนะครับเดี๋ยวเราเอาให้ที่กรุงเทพอีกทีนึง นะครับ โอเคก็ สำหรับทุกคนตอนนี้ก็ทราบแล้วใช่ไหมครับว่า วันจำหน่ายบัตรนะครับ ขอบคุณครับวาดเองเหรอครับ โอ้ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะครับ
แสงแบบ
สำหรับบัตรคอนเสิร์ตนะครับก็จะขายวันที่14แล้วใช่ไหมครับ14นี้ก็ เตรียมตัวให้ดีนะครับเพราะคอนเสิร์ตครับ มีแค่2 รอบเท่านั้นนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ไปก่อนไม่งั้นทุกคนจะไม่รีบไปซื้อ มีแค่2 รอบนะครับ ถึงแม้อาจจะซื้อ3ก็ได้4คิดว่าไหวไหม นุชไหวแล้วเพชรไหวไหม
ไม่ไหว เสียงหายตั้งแต่รอบสองแล้ว
แต่ว่าจริงๆปีนี้ก็ฟิตนะครับ 2 เดือนแน่ นะครับ ก็ มีอะไรเซอร์ไพรส์ทุกคนเยอะเหมือนกันนะครับ ก็อยากให้ทุกคนไปเชิญทุกคนไปชมคอนเสิร์ตครั้งที่2กันด้วยนะครับ <laughs> กดบัตรให้ทันนะครับ เหลือเพลงอะไร